วันนี้มาติดตั้ง และทดสอบน้ำ เจาะน้ำบาดาลนะครับ แล้วก็ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์สามแผงนะครับ โจไดเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ดี ซี brushless นะครับ ตอนนี้ ไฟหนึ่งความดันหนึ่งร้อยโวลต์นะครับ ยังไม่เต็ม max นะครับ เต็ม max ร้อยยี่สิบนะครับ ตอนนี้ สามแผง จิงโก โพลีนะครับ โครงสร้างกาวาไนนะครับ ในทุ่ง ทุ่ง โคกหนองนาโมเดลนะโคกหนองนาโมเดล บ้าน นาดีพัฒนาตำบลพรหมเทพอำเภอท่าตูมนะครับ ตอนนี้บ่ออยู่ห่าง จากแผงประมาณสิบห้าเมตรนะครับ อันนี้สูบมาแล้วประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับน้ำยังเต็มท่อ ไม่หมดนะครับทั้งวันนะครับน้ำดีมาก สิบกว่าคิว ต่อชั่วโมงนะครับ ลูกค้ากำลังยืนดูด้วยความพอใจนะครับสูบได้ทั้งวันสามวันเต็มสระแน่นอนนะครับ น้ำเยอะมากเลยนะครับสามท่อนเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ เต็มท่อครับ เต็มท่อเลยนะครับไม่มีหมด